แม้ว่าเราจะรักษาศีลดีก็ตามแต่ถ้าใจเราไปอกุศลเรื่อยๆ เราก็จะไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญศีลมีกำลังไม่พอที่จะ แก้ปัญหาตรงนี้ นั้นวิธีในการแก้ปัญหาตรงนี้คือพระเจ้าบอกต้องทิ้งอารมณ์คือละความเพลินให้ได้ เมื่อละความเพลินแล้วเนี่ยมันก็จะไปอกุศลอีกเราจะแก้ยังไงก็คือต้องมี หลักมีเสาเขื่อนเสาหลักพระเจ้าจึงบอกกายของเราเนี่ยคือเสาเขื่อนเสาหลัก แต่นั้นเมื่อละอารมณ์แล้วเนี่ยอย่าปล่อยให้มันไปกับอารมณ์อื่นต่อไป อย่าลืมตัวเสาเขื่อนเสาหลัก หรือที่พระเจ้าตรัสเหมือนบุรุษถือหม้อน้ำมัน บุรุษถือหม้อน้ำมันที่มีน้ำมันเต็มเปี่ยมปากหม้อ เดินประคองมา แล้วมีเพชฌฆาตเงื้อดาบอยู่เดินตามมาข้างหลัง แล้วบอกว่าถ้าบุรุษคนเนี้ย ทำน้ำมันหกแม้เพียงหนึ่งหยด เขาจะเอามีดดาบฟันคอให้ขาด ซึ่งบุรุษคนเนี้ยเดินถือหม้อน้ำมันมา ผ่านกลุ่มของหญิงงามในชนบทซึ่งกำลังขับร้องฟ้อนรำผู้เจ้าบอกว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพวกเราเนี่ย พวกเราจะใส่ใจหม้อน้ำมันหรือใส่ใจหญิงงามในชนบทที่กำลังขับร้องฟ้อนรำ นะสาวกก็บอกว่าต้องสนใจหม้อน้ำมันอย่างเดียวเลยเพราะว่าถ้าน้ำมันหกหนึ่งหยดปุ๊บตายทันทีนะ อ่าเพชฌฆาตก็คอย นะเอาดาบ เตรียมจะฟัน ถ้าหกหนึ่งหยดปุ๊บตายนี่ก็คือพระองค์ก็บอกหม้อน้ำมันเนี่ยเปรียบเหมือนกายคตาสติ คือเธอต้องตั้งจิตอยู่ในกายเลยนะ หลุดไปปุ๊บนี่มารผู้มีบาปทำอันตรายเธอได้ทันที เพราะหลุดไปคือการสร้างภพใหม่ภพชาติชรามรณะเกิดทันที